คาถาขุนแผนชมตลาด พระคาถาขุนแผนชมตลาดบทนี้ มีพุทธคุณเด่น ในเรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระคาถามหาเสน่ห์เลยก็ว่าได้ และพระคาถาบทนี้ยังสามารถใช้ปลุกพระขุนแผน หรือเครื่องรางต่างๆเกี่ยวกับขุนแผน หรือจะเป็นตะกรุดขุนแผนที่ออกมาจากสำนักต่างๆก็ดี พระคาถานี้ก็ปลุกได้เช่นกัน หรือหากเราไม่มีเครื่องรางหรือพระเครื่องของขุนแผน เราก็สามารถท่องบทนี้ เพื่อเสริมความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้กับตัวเองได้ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระคาถามหาเสน่ห์ที่ควรค่าแก่การสวดสาธยาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสีสีหน้ากูคือใบบัว ตัวกูคือวงพระจันทร์ กูจะเสกแป้งน้ำมันทา ให้เจ้าแสนสิเนหา ให้พระยาแสนรัก สวาหะมะอะอุนะเมตตา โมถามหา พุทธรักข้าทาอ่อนใจ ยะเอ็นดู จิตตังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมาโรวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิโชวา พานิชาวา ปริเทวันติ มุทุจิตตัง ทิสวามุขขัง จิตตังปิยังมะมะยังยัง อินทสิเนหา พรหมสิเนหา อิสวนสิเนหา นารายณสิเนหา สวาหะปสิทธิปสิทธิจัง มิตตะจิตตะ มิตตะจิตตัง ผูกจิตผูกจัง โอมละลวยมหาละลวย สัพพะละลวย สวาหะอุเมตตาจะมหาราชา สัพพะสิเนหาจะปูชิตา สัพพะสุขังจะมหาลาภัง ราชาโกทังวินาศสันติ สาวสาวแซ่แซ่ไม่ไม่แม่แม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายทั้งปวง เอหิมนาปัง จิตตังปิยังมะมะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจ สีนาวาสมาเป็นเกียรติ สีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูมิรู้วาย ด้วยสีกูงามคือฟ้า หน้ากูงามคือพระพรหม ฟ้าเห็นฟ้าชม พรหมเห็นพรหมรัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายเอ๋ยมารักกูสวาหะ โอมสิทธิดำเนินสีสีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระแมน แขนกูงามคือพระศรีฉัตรทันฟันกูงามคือพระนารายณ์กายกูคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูคือพระจันทร์ สาวใช้ในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิบ่มิได้ กูจะรำลึกถึงต้นไม้ไม้ก็มาอ่อนอยู่งวยงง กูจะรำลึกถึงพญาหงส์หงส์ก็มาทิ้งถ้ำทอง กูจะรำลึกถึงปลาในหนองก็มาลืมพระคงคา กูจะรำลึกถึงอัครมหาเสนา ก็มาลืมซึ่งแท่นที่นอน กูจะรำลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็มาพัดแม่ละเหละหวนขวนขวาย กูจะรำลึกถึงช้างพายในป่าต้นก็มาลืมภัย กูจะรำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูจะรำลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูจะรำลึกถึงเจ้าไทยท่านก็มาปานีกูจะรำลึกถึงเจ้าชีก็มาลืมสวดมนต์ กูจะรำลึกถึงฝูงคนฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทุกชั้นฟ้าและแผ่นดิน กูจะรำลึกถึงพระอินทร์ท่านก็มาปารมนักรักกูอยู่ทุกชั้นฟ้า ฝูงคนทั้งหลายเห็นหน้ากูก็มาร้องไห้อยู่ง่ายๆ โอมรำจิตรำจวนเหวยรำจักรำรักรำชมรำบนสวาโฮมอิสวาสุปิโยปิยาจิตตาปิยามะมะเอหิตุริตาติระตา หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ